เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 3 ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อกอไก่และข้อขอไข่ กอไก่ข้อความข้างต้นมีพยางค์คำเป็นกี่พยางค์ขอไข่ข้อความข้างต้นมีพยางค์คำตายกี่พยางค์ ก่อนอื่นเลยเนี่ย พยางค์คำเป็นกับพยางค์คำตาย ความจริงแล้วคำเป็นกับคำตายเนี่ยมีกฎที่ตายตัวก็คือ คำเป็นอาจจะเป็นแม่กงแม่กลประมาณนี้ส่วนคำตายก็จะเป็นแม่กกแม่กบแล้วก็ยังมีอีกแต่สำหรับม.6 เนี่ยพี่คิดว่าอาจจะไม่ต้องจำ ให้มันเป็นกฎโดยเฉพาะขนาดนั้นวิธีที่พี่ใช้นะก็คือ ให้น้องลองอ่านออกเสียง แล้วดูว่าคำเป็นเนี่ยนะคือคำที่จะออกเสียงลากยาวได้ไม่สิ้นสุดเลย แต่คำตายเนี่ยจะทำไม่ได้ นั่นเอง เรามาลองดูวิธีการ ที่ทำข้อนี้กันนะ ป่าดิบชื้นมีอยู่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ของประเทศไทยให้น้องลองอ่านทีละพยางค์ ป่าน้องอาจจะสามารถออกเสียงป่าแล้วค้างไว้ยาวที่สุดเท่าที่น้องทำได้เลย น้องสามารถจะ ลองอ่านว่าป่าไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นป่าเนี่ยถือเป็นคำเป็น ในขณะที่ดิบอะ น้องไม่สามารถออกเสียงดอเด็กสระอิบอใบไม้แล้วลากเสียงยาวได้ตลอดถูกไหมเพราะมันจะจบที่ ดิบก็คือไปต่อไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้น ดิบจะเป็นคำตาย และน้องก็ทำไปทีละตัว ชื้นได้ มีอยู่ ใน ภาค ตะวัน ออก และ ภาค ใต้ ของ ประเทศไทย ความจริงแล้วเนี่ยน้องสามารถลองออกเสียงยาวๆได้นะอันนี้ทำเพื่อความรวดเร็ว อย่างเช่นของอย่างนี้ น้องก็ ของไปได้เรื่อยๆถูกไหมอันเนี้ยก็คือจะเป็นคำเป็นในขณะที่ประหรือว่าเทศเนี่ยมันจบถ้าน้องจะออกเสียงตัวสะกดให้ครบเนี่ยมันจะต้อง หยุดเป็นเสียงที่แบบเป็นคำตาย นั่นเองดังนั้นข้อนี้มีพยางค์คำเป็นทั้งหมด กี่คำ9คำ แล้วก็มีพยางค์คำตายทั้งหมด 8 คำ สรุปข้อนี้ ถ้าโจทย์ถามเรื่องพยางค์คำเป็นกับคำตาย ไม่ต้องจำเกี่ยวกับแม่กกแม่กลอะไร ให้ลองออกเสียงแต่ละพยางค์แยกกัน โดยคำเป็นเนี่ยจะสามารถออกเสียงลากยาวได้ แต่คำตายเนี่ยเสียงมันจะจบถ้าน้องออกเสียงครบนะ แล้วมันก็จะลากยาวไม่ได้
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เมื่อก่อนไปเที่ยวไหนก็ยาก แต่เดี๋ยวนี้ใช้เวลากับครอบครัว มีความรู้ไปดูได้ทุกที่